Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking
นุชเชื่อว่า กว่าคนเราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องผ่าน การกลั่นกรอง มันต้องผ่านความอดทน มันต้องผ่านความลำบาก มันต้องผ่าน อะไรเยอะแยะมากมาย นุชเชื่ออย่างนั้นนะคะ นุชคิดว่า ไม่มีใครหรอกที่แบบว่าจะประสบความสำเร็จด้วยการ ไม่ทำอะไรเลยด้วยการนอนอยู่เฉยๆนี่ก็คือสลัด เอ้ยไม่ใช่สลัดสิ กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่เขาจะเป็นช่อ เป็นช่อช่อทุกคนเป็นกอกอใหญ่ๆ นี่ก็คือแคลม่วงนะคะ ทุกคนเห็นไหม ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะ เปรียบเทียบแคลม่วงกับแคลสีเขียวนะ แคลเขียวเนี่ยจะโตช้าเห็นไหมหวานพร้อมกันนะคะ แต่ว่าแคลเขียวจะโตช้ากว่าแคลม่วง ทุกคนดูแคลม่วงสีต้นเขาได้ขนาดนี้แล้วนะ หอมมาก นุชว่าเขาหอมคล้ายๆ คล้ายๆดอกมะลิบ้านเรานะทุกคนเอาจริงๆ หอมคล้ายๆดอกมะลินะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นุชนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ เลิกงานแล้ววันนี้วันจันทร์นะคะพรุ่งนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ นุชก็เลยนะคะ วันนี้นุชไม่ได้ไปยิมนะคะนุชเลิกงานแล้วนุชกลับบ้านเลยนะคะ ทุกคนจ๋ามากินมะม่วงพาทุกคนมากินมะม่วงค่ะ อืม นุชได้มะม่วงมาจากร้านไทยนะคะ เป็นมะม่วงไอ้บ้านเองเขาเรียกว่าอะไรนะ มะม่วงน้อยอ่ะมะม่วงมะม่วงมะม่วงอย่างนึกคำพอออกเลย อ่ะใครคิดคำออกเขียนมาบอกนุชเลยเด้อบางทีนุชก็ลืมลืมนะคะ มาค่ะ เปรี้ยวปาก พริกของนุชนะคะ ทุกคนค่ะจะให้ดูนะคะ จะให้ดูเด้อนี่ดูพริก พริกขัวเองนะคะพริกขัวเองอย่างเผ็ดเลยหอมมากแล้วก็หั่นหอมแดงใส่ด้วยนะคะน้ำพริกปลาร้านะคะ กลืนน้ำลายรอเลยนะคะ นี่ วันนี้นุชจะพาทุกคนมากินมะม่วงก่อน อืม จัดไปนะคะใส่หอมแดงด้วยนะ โอ๊ย น้ำตาไหล ไม่ใช่ไหลนะทุกคนไม่ใช่เพชร เคยเป็นไหม เรายังไม่ทันได้กลืนอะทุกคนสงสัยมันจะแบบว่าน้ำลายไหลมากอะเปรี้ยวปาก <coughs> แล้วยังไม่ทันได้กลืนเลย
You doing? You allergic to chili?
<coughs> เจอรี่ ได้ยินเสียงรถไอยังไม่ทันได้กลืนเลยอะตอนนี้น้ำลายมาลงคอก่อน <coughs> I'm not allergic
You become Swedish now. You can't eat chili anymore.
เจอรี่หาว่านุชเป็นสวีเดนเรากิน พริกไม่ได้แล้วว่าสั้น
No chili anymore.
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเป็นนะคะมันลงไปในคอเองก่อนก่อนเองจะกลืนน่ะ แสบคอเลยกินต่อ หลังจากคลิปทุเรียนไปแล้วนะคะวันนี้นุชพาทุกคนมากินมะม่วง เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนไปดู ผักที่นุชปลูกไว้นะคะสองอาทิตย์ที่แล้วว่ามันขึ้นมาขนาดไหนแล้วเด้อ ตอนนี้นะคะสวีเดนนะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ร้อนดีทุกคน ยังตอนเช้าอ่ะตอนนุชตื่นไปทำงานเช้าๆอ่ะยังหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าพอช่วงสายๆอ่ะจะมีแดดมาหน่อย แต่ตอนที่นุชนั่งอยู่เนี่ยไม่มีแดดแล้วแดดมันส่องไปทางนู่น เดี๋ยวกินมะม่วงเสร็จก่อนจะพาทุกคนไปดู ผักที่นุชหว่านเมล็ดไว้มาสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เจอรี่ เขาเรียกมะม่วงอะไรทำไมจำชื่อไม่ได้นี่ แซ่บ เฮ้ยน้ำตกอีกแหละโอ้ยจักอะไรดอกโนละมุบละมับเนี่ย แถวบ้านนุชเออเป็นภาษาเขมรบวกภาษา โคราชบวกภาษาไทยนี่แหละระมุบระมับ ทุกคนเวลาทำอะไรซุ่มซ่ามอ่ะเขาจะบอกว่าระมุบระมับ คนเขมรนะ นี่นุชจะบอกว่านุชชอบกินไอ้ มะม่วงนะคะแต่น้อยเรามันจะมีเม็ดฝาดๆข้างในนุชไม่เอาออก เพราะว่า นุชชอบกินแบบนี้เพราะว่า มันตัดเปรี้ยวได้ดีมันไม่เปรี้ยวจี๊ดจนเกินไปนะคะ อร่อยดีค่ะฝาดฝาดเปรี้ยวๆแล้วก็ ตัดกับหอมแดงกับปลาร้านะคะแซ่บ อืม ยั่วๆน้ำลายค่ะ อืม ฮ่า สงสัยคืนนี้จะจองห้องน้ำคนเดียวละ นุชไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนดูแหละเนาะนุชเขียนที่นุชเขียนในโพสต์นะคะ เนี่ย วันนี้มีเวลาเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดนะคะพรุ่งนี้วันหยุด เป็นวันชาติของสวีเดนวันอังคารพรุ่งนี้นะคะ <coughs> ท่านี่ก็เลยได้หยุด นุชก็เลยเออ มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะได้หายคิดถึงกันหน่อยเนาะ เพราะนุชก็คิดถึงทุกคนตลอดแหละนุชก็ไม่อยากแบบว่าเลิกทำไปเลยนะคะอยากลงคลิปเรื่อยๆแต่ว่า ก็ทำได้ ในช่วงเวลาที่นุชมีเวลาแบบว่าไม่สเตรสไม่เร่งรีบจนเกินไปนะคะ เวลาได้กินอร่อยอร่อยอร่อยยังไงจะอารมณ์ดี กินไปด้วยกินไปด้วยเป็นนิสัยของนุชเลยเวลาเข้าร้านอาหารก็เหมือนกันนะ มีความสุข อืม เปรี้ยวกับเปรี้ยวนัวกับนัว เผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บ <laughs> ยั่วๆค่ะ ยั่วๆค่ะมานะคะใครดูตอนตีหนึ่งตีสองตีสามนะคะ ไม่ได้แพ้ทองแล้วทุกคนไม่ต้องคิดมาก นะคะ วันนั้นของเรือยังมาปกติค่ะทุกคน <laughs> หลายคนก็เชียร์เชียร์ แล้วแต่เลยค่ะทุกคน แล้วแต่ <coughs> วาสนาเนาะ นุชไม่ได้ซีเรียสว่าจะมีหรือไม่ไม่มีนะคะ มาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่เป็นไร ใช้ชีวิตแบบสบายๆไปค่ะ ไม่ได้เครียด เดี๋ยวเห็นนุชกินมะม่วงแซ่บๆอย่างงี้เดี๋ยวหาว่านุชอืมแพ้ท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ยังค่ะ ฉันทนแทน พอละมะม่วง นะคะกินเยอะเดี๋ยวนุชจะท้องเสีย เพราะว่าท้องมันยังว่างนุชยังไม่ได้กินอาหารเย็น ยังไม่ได้กินข้าวข้าวเย็นกินเยอะเดี๋ยวแสบท้อง นี่ค่ะทาโร่ปลาทะเล อืม นุชซื้อมาซื้อต่อจากเออพิมพ์ชนก พิมพ์ชนกนางกลับมาจากเมืองไทย นุชสั่งนางให้นางเอามาขายให้นุชนะคะ <coughs> ให้นางเอามาขายให้ พริกแห้ง ปลาหมึก นะคะ แล้วก็ทาโร่ นี่แหละกินเวลากลับมาจากบ้าน เวลาแบบนุชหิวหิว อยากกินขนมก็ดึงกินเลย กินรองท้องกันค่ะทุกคนนะนุชจะพาทุกคนไปดูสวน ไปดูผักที่หว่านเมล็ดไว้ นุชแยกผักแล้วนะคะ แต่ว่าแยกได้ไม่เยอะ เมื่อวานนี้นุชแยกกวางตุ้ง คะน้า แล้วก็สลัด สลัดคอส กระถางหมดพอดี ท่านี่ อาทิตย์นี้นุชต้องไปซื้อกระถางมาใหม่นะคะ มาเพิ่มเพื่อที่จะแยกสลัดแล้วก็ผักเพิ่มเพราะว่า เขาเริ่มโตแล้วมันต้องแยกแล้ว ถ้าเราแยกช้าเนี่ยเขาจะโตเขาจะโตไม่สวยโตไม่ทันแล้วมันจะต้นมันจะแกร่นมันโตไม่เต็มที่อะค่ะ ถ้าเราแยกเขาช้าเกินไปเนาะ มันขออภัยนะคะ ถ้าพูดแล้วอาหารยังอยู่ในปากเดี๋ยวหาว่าไม่เรียบร้อยนะคะ ฮันเทน come say hello แล้ว ฮะ say hello ท่านผู้ชมหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แมวเหมียวฉันเทน ฉันเทนกันจะลิง นี่โหแมวเหมียวหนาบึ้ง หนาบึ้งมีหนาเดียวนะคะฉันเทนเป็นแมวหนาเดียว จะ happy จะอะไรแต่เขามีหลายเสียงเวลาเขา happy เนี่ยเขาจะแบบเอ๊ะเอ๊ะ ใช่ไหมเอ๊ะงดสุกไปไอ้กล้องนะ อืม ให้กินทาโร่ก็ไม่กินกินไหมไม่กินดอกเหม็น นางกินยากนางจะกินแต่อาหารของนางกับขนมของนาง ไปอยากไปเดินเล่นแล้วไม่อยากอยู่ในกล่องแล้วไป ไป ฮบปะฮบปะ มาค่ะทาโร่ค่ะ <coughs> เออเดี๋ยวหนูจะมาพูดถึงอ่า คอมเมนต์นะคะที่พี่ๆหวังดีเนาะโพสต์กันเข้ามานั่นแหละทุกคนที่นุชโพสต์ไปวันนี้ว่า นุชไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะช่วงนี้ก็เลยลงคลิปหน่อยหนึ่งหนึ่งคลิปต่ออาทิตย์จริงๆพอนุชพอนุชน่ะ ทำงานเต็มเวลาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะคะถ้าเป็นคนสวีเดนเขาก็เรียกว่าจะเรียกว่าทำงานเฮียนที่เต็มเต็มเวลาเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนุชก็เข้ายิมอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ และเวลาที่เหลือน้อยมาก ต้องรีบกลับบ้านทำกับข้าว แล้วก็นอนห้ามเกินสามทุ่มครึ่งเพราะว่าต้องตื่นตีสี่มันจะเป็นตารางชีวิตของนุชอย่างนี้เลย แล้วนุชจะบอกตลอดเลยว่าทุกเวลาทุกวินาทีของนุชนะมีค่ามากๆสำคัญมากๆนะคะเพราะว่า นุชจะแบ่งการใช้ชีวิตได้แบบนี่แบบนี้นะคะนุชต้องทำงานทำงานเสร็จก่อนแล้วนุชพวกงานเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนาะเพราะเรายังต้องใช้เงินอยู่เรายังต้องมีภาระหลายๆอย่างเลยต้องใช้เงินนะคะ ที่นี่ก็มีพี่คนหนึ่งนะนะเขาหวังดีและนุชนะขอบคุณมากเลยนะคะที่หวังดี อ่าบอกว่านุชไม่ต้องทำงานหรอกมาทำคลิปเลยได้ยอดปังๆเนี่ยได้เดี๋ยวก็มีเงินอะไรประมาณนี้นะคะนุชอยากบอกว่าการที่ เราทำคลิปเอ่อ YouTube วิดีโอเนี่ยเราไม่ได้ได้เงินเยอะนะคะถ้า ถ้าคลิปเรามันไม่ได้ปังทุกคลิปถ้าคลิปเรามันไม่ได้ยอดเป็นหมื่นเป็นแสนทุกคลิปอะเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเงินการทำ YouTube นะคะไม่สามารถอยู่ได้เลยนะคะแล้วก่อนที่คลิปของเราจะปังก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั่นน่ะก็คือในช่วงระยะเวลาเนี่ยเราต้องใช้เงินนุชมีภาระที่ต้องใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนจ้าค่าบ้านนะคะจ่ายค่าบ้านทุกเดือนช่วยเจอรี่จ่ายค่าบ้านทุกเดือนที่สวีเดนไม่ใช่น้อยนะคะเยอะ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ <coughs> ขออภัยค่ะแล้วก็ตอนเนี้ยเรากำลังจะเติมต่อเติมบ้านนะคะหมดไปล้านกว่าเกือบสองล้านอะทุกคนที่เขามาตียอดแล้วพอไม่รู้เลยว่าถ้าเขามาถอดหลังคาถอดอะไรออกหมดแล้วเนี่ยถ้าเขาเจออะไรเนี่ยที่มันจะต้องที่เราจะต้องใช้เงินเสียเงินอีกหรือเปล่าอันนั้นก็คืออนาคตเรายังไม่รู้เลยนะคะเออนุชอยากแค่อยากมาบอกว่ามันความฝันของนุชน่ะนุชอยากจะทำแค่คลิปนะคะคือความฝันของนุชเลยนุชอยากทำคลิปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวทำคลิปแล้วก็ เอ่อพาแม่ไปเที่ยวพาน้องไปเที่ยวเหมือนที่ทุกคนเห็นเวลานุชกลับเมืองไทยอ่ะ นุชว่านุชอยากมีชีวิตแบบนั้นนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะทำได้แบบนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปคลิปกว่าจะมีเงินได้ได้ ได้ทำตรงนั้นนะทุกคน คลิปเรามันต้องปังจริงๆยอดคลิปเราแต่ละคลิปนี่มันต้องปังมันต้องเป็นระดับหมื่นระดับแสนนะคะถ้าอย่างถ้าอย่าง สะใภ้เกาหลีอายุได้สบายแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาคลิปเขาปังมากนะคะแต่ว่านุชน่ะ ไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นนุชก็คิดว่าถ้าอนาคต มันมีคนดูเยอะคลิปนุชปังนุชก็ดีใจนะคะแต่ว่าช่วงเวลาตรงนี้อะค่ะทุกคนนุชต้องจับงานประจำไว้ก่อนนะคะเพราะว่างานประจำเนี่ยคืออะไรที่มันมั่นคงนะคะแล้วคลิปก็คือเงินเพิ่มเอ็กซ์ตร้านุชก็ไม่ได้ได้เงินอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าเพราะว่าคลิปนุชน่ะมันไม่ได้มียอดดูเยอะขนาดนั้นนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ คลิปนุชมันก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะคะทุกคนเพราะว่านุชก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็เวลามันก็ไม่ได้ไปทำคลิปมากมายมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรได้ทำก็คือมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะทุกคน การที่นุชจะทิ้งจะทิ้งงานประจำเลยแล้วก็มาทำคลิปเลยอ่ะคือเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะคะเสี่ยงมากๆเลยเพราะว่านั่นหมายถึงว่า ครอบครัวของเราจะใช้เงินเจอดี้คนเดียวซึ่ง ลำบากมากน่าจะไม่ไหวนะคะทุกคนเพราะว่า นุชนุชจะต้องมีเงินส่งทางบ้านด้วย แล้วก็ไหนจะภาระทางนี้อีกนะคะ น่าจะไม่ไหว เพราะฉะนั้นนุชยังไม่สามารถทิ้งงานประจำได้นะคะ นุชก็คงจะต้องทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าจะรอดูอนาคตแหละว่านุชจะมีเวลาเยอะมากแค่ไหนจะมาได้ทำคลิปมากมากกว่านี้นะคะ ใจจริงนุชนะอยากทำคลิปเยอะๆ นุชก็อยากใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีนะคะ เหมือนเหมือนบล็อกเกอร์ที่เขาแบบว่า อยู่ตัวแล้วอยู่ได้แล้วนะคะ แต่นุชยังไม่ได้ถึงตรงนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภาระนุชยังเยอะอยู่นะคะ นุชก็จะพยายามแบ่งเวลาเนาะ นุชก็อยากจะมีเวลาสักวันหนึ่งสัก <coughs> หกสิบชั่วโมงเหมือนที่เหมือนที่อ้ายวิวัฒน์ว่าแล้วเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ หลายๆคนก็ยังคิดถึงนุชอยู่ ถึงแม้ว่านุชจะยังไม่ได้ทำคลิปลงบ่อยๆ ก็ยังคิดถึงกัน เวลานุชลงคลิปก็ยังเข้ามาดูมาให้กำลังใจกันขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปทุกคนนุชจะพาทุกคนไปดูผักละ ตอนนี้ก็สู้ๆกันต่อไปค่ะทุกคนจ๋า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน นุชเชื่อว่า กว่าคนเราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องผ่าน การกลั่นกรองมันต้องผ่านความอดทนมันต้องผ่านความลำบากมันต้องผ่าน อะไรเยอะแยะมากมายนุชเชื่ออย่างนั้นนะคะนุชคิดว่า ไม่มีใครหรอกที่แบบว่าจะประสบความสำเร็จด้วยการ ไม่ทำอะไรเลยด้วยการนอนอยู่เฉยๆถ้าพ่อแม่ไม่ได้ด้วยเป็นมหาเศรษฐีเนาะ เราก็พยายาม อดทนมุมานะ สู้มีระเบียบมีวินัยกับการใช้ชีวิตต่อไปเพื่อเป้าหมายของเราเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนนุชจะพาไปดูผัก นี่ค่ะผักที่นุชหว่านไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วทุกคนเห็นไหมขึ้นแล้วนะคะแล้วแล้วนี่นุชกระจับแยกแล้วอันนี้เป็นผักสลัดคอสนะคะนุชแยกไปบางส่วนเนี่ยที่เห็นดินว่างๆเนี่ยคือนุชแยกไปแล้วนะคะแล้วนี่ก็คือสลัดเอ้ยไม่ใช่สลัดสิกวางตุ้งกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะที่เขาจะเป็นช่อ เป็นช่อช่อทุกคนเป็นกอกอใหญ่ๆกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะเนี่ยขึ้นระระระดับเนี่ยสมควรแยกเขาแล้วนะคะแต่ว่านุชก็แยกไปแล้วนะเมื่อวานแต่ว่ากระบะไม่พอนะนุชแยกได้สองกระบะ <coughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยนุชจะต้องไปหาซื้อกระบะมาเพิ่มนะคะเพื่อจะมาแยกเนี่ยไส้เนี่ยแยกได้แล้วนะถ้ารอนานกว่านี้นะคะทุกคน เขาจะเขาเขาจะแก่นแต่เขาจะไม่สวย <coughs> นี่ก็คือแคลม่วงนะคะทุกคนเห็นไหม ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะเปรียบเทียบแคลม่วงกับแคลสีเขียวนะ แคลเขียวเนี่ยจะโตช้าเห็นไหมหวานพร้อมกันนะคะแต่ว่าแคลเขียวจะโตช้ากว่าแคลม่วงทุกคนดูแคลม่วงสีต้นเขาได้ขนาดนี้แล้วนะเห็นไหมเนี่ย ต้นขนาดนี้แล้วนะ คือถ้าปลูกแคลนะทุกคน กินได้จนถึงหน้าหนาวนะคะเขาทนเป็นผักที่ทนหิมะทนหนาวนะคะแล้วทุกคนถ้าใครอยากผิวสวยเนาะซึ่ง <coughs> นุชอะ พอนุชได้มาเข้าสังคมการเล่นเวทนะนุชก็หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะทุกคนจ๋า เอ่อถ้าใครอยากผิวสวยนะคะต้องเริ่มจากการกินผักหลายสีนะผักเขียวผักสีม่วงผักสีส้มอะไรเงี้ยผักสีเหลืองสีแดงกินผักหลายสีจะทำให้ผิวเราดีขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นแคลนุชจะเอาไว้ปั่นดื่มด้วยนะคะ <coughs> เสียงนุชนะไม่ได้ไม่สบายนะทุกคน แต่นุชน่ะคอแห้งเฉยๆ <laughs> ที่ว่าเมื่อกี้พลิกลงคอคอแห้งอันนี้อันนี้เป็นเอ่อผักเอ่อผักกาดหินที่นุชหว่านไปทุกคนจ๋านุชคงไม่สามารถแยกเขาได้แหละนุชก็คงจะกินแบบสลัดใบน้อยไปเลยเนาะเพราะว่า เอ่อผักกาดเขียวหินเนี่ยเขาขึ้นง่ายเดี๋ยวนุชมีเมล็ดเหลืออยู่เดี๋ยวนุชก็ค่อยมาหว่านกินเอากินเป็นสลัดจิ้มน้ำพริก ไปเลยอันนี้ผักบุ้งนะคะทุกคนนุชเพิ่งจะมา เอ่อหว่านเมล็ดลงอาทิตย์ที่แล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่านุชแช่เอาเมล็ดแช่น้ำอุ่นแล้วนะคะแล้วพอมาหว่านปุ๊บมันก็ขึ้นง่ายเห็นไหมนุชน่ะไม่ค่อยมี นุชไม่ค่อยมีกระบะนะคะถ้าเนี่ยนุชก็โรยแบบว่าติดติดกันเกินไปยังไงไม่ดีนะคะถ้าเรามีกระบะโรยเข้าห่างๆนะคะต้นผักบุ้งจะได้อวบๆนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นผัก ผักกาดเขียวหิน นะคะบ้านเองเนี่ยผักกาดเขียวน้อยนะ ทุกคนนี่กินสดๆก็อร่อยจิ้มน้ำพริกแล้วเอาไปดองก็ได้นะให้โตก็นี่ก่อนนุชจะมาเก็บไปกินเนี่ยสองกระบะนี่คือผักกาดเขียว นะคะนี่ก็ผักบุ้งนะคะนุชมีผักบุ้งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก <coughs> หก เจ็ด แปดเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วเก้าเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยผักบุ้งเนี่ยเก้าสิบ สิบเอ็ดอุ้ยหนูก็ไปหากระถางมาใส่เอาเนาะทุกคนเนี่ย เห็นไหมนี่ เนี่ยเดี๋ยวรอเขาโตเขาจะงามทุกคนเหมือนทุกปีที่นุชปลูกแหละแต่ปีปีนี้นุชปลูกน้อยเฉยๆนะ อันนี้เป็นผักกาดหอมนะคะเขาก็ถึงเวลาที่ต้องแยกแล้วแต่นุชไม่มีกระบะไม่มีดินเนาะทุกคนเดี๋ยวนุชมาจัดการ ผักกาดหอมนุชชอบมากเลยเอาไว้กินกับเมี่ยงนะคะ ผักชีนุชก็ขึ้นแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนจ๋า <coughs> นี่กระบะผักชีนุช อันนี้เป็นผักชี นะคะอันนั้นก็คือผักชีลาวก็ขึ้นละ อุ้ยหญ้าเยอะนุชยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยดินี่เดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าอันนี้กระบะนี่เป็นผักชีลาวนะคะ อันนี้ก็ผักชีขึ้นมางามใช่เห็นไหม ถอนหญ้าออกก่อน มีต้นหญ้าเกิดแซม นี่ผักชีนุชมีหนึ่งกระบะสองกระบะนะคะ นี่สามกระบะอันนี้นุชหว่านทีหลังนะแต่ขึ้นเฉยเลยขึ้นแล้ว ขึ้นเกือบเท่า ก็เนี่ยอาทิตย์นุชเพิ่งงานนะไป ที่หลังที่หลังไอ้พวกนี้อีกนุชว่านะ <coughs> แล้วก็นี่ก็เป็น ผักชีลาวเหมือนกันค่ะผักชีลาวผักชีลาวก็เริ่มขึ้น น้อยๆเป็นต้นน้อยๆอย่างนี้นะทุกคนเนาะก็ค่อยมาดูตอนเขาโตก็จะงามอยู่ อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะขึ้นมาแล้วทุกคนจ้า ปีนี้นุชก็ปลูกผักชาของเขา ผักคนอื่นก็โตกันเยอะแยะแล้วของนุชเนี่ยมึงจะขึ้น อันนี้ก็เป็นคะน้านะคะขึ้นมาเต็มเลยนี่ นุชแยกไปปลูกแล้วเมื่อวานนี่นะคะได้สองสามถัง ถังไม่พอต้นเขาแข็งแรงอยู่ทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นคะน้านะคะอันนี้นุชปลูกหญ้าให้แมวปลูกหญ้าให้ตันเทนสองสองสองถังนี่ ถ้าจันเทนเขาป่วยเขาก็จะกินยา เอาไว้ล้างท้องแล้วก็อ้วกออกมานะคะ เนี่ยทุกคน เห็นไหม ผักนุชขึ้นล่ะ นี่ <coughs> ตอนนี้มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวทุกคนจะคอยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นุชก็ลงไว้แค่นี้แหละทุกคน นุชก็เอาดินเก่านะคะจากนั้นก็ผสมเอา นะคะมา มาแยกนะคะอันนี้ที่นุชแยกอยู่ตรงนี้ นุชเพิ่งจะแยกไปเมื่อวานนะคะตอนเย็นนุชก็เลยเอามาลบแดด ให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วนุชถึงจะเอาเขาไปตากแดดนะคะตอนนี้นุชก็จะลบแดดไว้ประมาณสักสามวันให้รากเขายึดดินก่อนนะคะ <coughs> ให้รากเขาแข็งแรง ก็อันนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้อันนี้ก็จะเป็นผักคอสดูใบก็รู้แล้ว ผักคอส เนี่ยหลายกระถางเลย กระถางหญ้าแบบนี้หนูจะไปซื้อมาเพิ่มนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ผักคอสอะไรนุชก็แยกเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคะน้า สามถังเนี่ยเป็นคะน้าหมดเลยนะคะ ปลูกแบบว่าพื้นที่เราน้อยนะทุกคน พอพื้นที่เราน้อยเราก็ต้องแซมมันไปอย่างนี้แหละทุกคน ตามมีตามเกิดไปก่อนนะคะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นผักคอส นี่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องมารอชมนะคะ มารอชมตอนต่อไปว่า ผักนุชจะเติบโตสวยงามไปขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้นุชจะพาทุกคนไปดูดอกไม้รั้วนุชก่อนอย่างงามเลย นู่นขึ้นมาเต็มเลยค่ะ สีม่วงสีขาวสวยมากเดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะนี่ค่ะทุกคน <coughs> หอมมากเลยเด้อทุกคน จะมีทั้งสีม่วงสีขาวเกิดขึ้นเต็มรั้วและเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้นะคะเป็นกำแพง ยาวไปนู่นเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนุชจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ ดอกมันสวยมากแล้วก็หอมมากเลย สนามบ้านนุชนะคะ ดอกสีขาวก็สวยมากนะทุกคน นุชจะพามาดูดอกสีขาว หอมมาก นุชว่าเขาหอมคล้ายๆ คล้ายๆดอกมะลิบ้านเรานะทุกคนเอาจริงๆ หอมคล้ายๆดอกมะลินะคะ อืม ดอกไม้กับผู้หญิงเป็นอะไรที่คู่กันใช่ไหมคะท่านผู้ชม <laughs> สวยมากเลยแดด พอมายืนตรงเนี้ยนะคะ แดดส่อง ผิวนุชเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีช็อกโกแลตมากเลยนะคะ ผมก็เหนียวมากนะคะ เพราะว่าเข้ายิมทุกวันนี้ไม่ได้สระเลยนะคะหญิง ไป หนูจะพาทุกคนไปดู ดูดอกไม้ต่อ เนี่ยทุก สวยมาก นี่มีเป็นพุ่มเป็นกำแพงไปเลย นู่นยิงตรงนี้ยิงดก บ้านนุชเวลาหนาร้อนนี่น่าอยู่มากเลยทุกคนจ๋า นู่นเป็นกำแพงไปนู่น มีแต่ดอกไม้ กำแพงดอกไม้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุชก็ จะขอลาทุกคนไปกับดอกไม้สวยๆรั้วข้างบ้านนะคะ ทุกคนจ๋า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ